สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านจ้า กลับมานี่สาวแสงกับมาปล่อยงัวกันละจ้า ไปลูกไป อากาศดีเนาะจ้านี่ใกล้หนาวแล้วค่ะ ปลายฝนต้นหนาวแล้วไปลูกไป เพิ่งจะได้ปล่อยมาเข้าอันสวนหญ้าปู่เด้อจ้า แถมมื้อนี้สิได้ไปตัดหญ้าพร้อมละ อ้ายบ่อยู่อ้ายไปเฮ็ดงานจ้ะไป ดันดินเกตดินให้เพิ่นอยู่ วัดอยู่ต่างบะหมู่บ้านเนาะจ้ะไปได้2-3 มื้อแล้วล่ะ สาวแสงก็ได้ลุยตัดหญ้าจ้ะ ไปลูกไปไป เฮ้ยเฮ้ย ฮะฮะฮะ ฮะ มาท่านในหอดไปนะลูกเขาท่านในเกี่ยว ไป ไปคราวนี้ก่อน ไปไป ไปไป <coughs> ไปลูกไป ไปไป เร็ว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  ไปลูกไป ไปไป ไป ปล่อยเขาสวนปู่แล้วจ้ะแต่ว่าบัดนี้เพิ่นมาตัดเอาหญ้า หน้าเพิ่นอยู่ในนะจ้ะเพิ่นต้องผ่านนี่เนาะ เฮาได้มาปิดประตูก่อน ว่าสิออกไปป่าเขาเพิ่นเนาะ พอดีได้ตั้ง สร้างเอาไปเฮ็ดประตูเนาะพี่น้อง มาลงมาเร็ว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  เร็วเร็วเร็วมีนามีนา โอ้ยมาแล้วเร็วลูกมาลี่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  เร็ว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  สาวกล้วยสาวกล้วย สาวกล้วยสาวกล้วยสาวกล้วย สาวกล้วยมาลูกมา เร็วเร็วคนสวยมามานี่ กล้วยแม่ปิดประตูได้กล้วยมาแม่ กล้วยกล้วย เร็ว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  มามามาแม่สิปิดประตูไปเร็วเร็ว สมูหากะล่าโหมกะมาเพื่อ พี่น้อง สามตัว ปล่อยงัวไปแล้วเราก็สิไปหาตัดหญ้าไม่งัวกันเนาะค่ะ ประตูท่านในมีจ้ะประตูจำเป็น ประตูซ้ำนี่สะก่อน ย่างหาเล่มหญ้าลูกเล่มหญ้า เร็วเร็ว นี่ก็ขังคอกเลยเล่มกินไข่มาลูดตูดตีดไป จ้ะ